สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินรวมถึงพี่น้องภาคประชาชนโดยเฉพาะท่านที่กำลังเดินทางไกลกอบกู้ราชอาณาจักรไทยอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พบกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันอังคารกับสาระการเมืองเชิงบริหารในมุมมองของท่านอาจารย์ไพศาลพืชมงคลอดีตสมาชิกวุฒิสภาอดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับและวันนี้ก็ ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษนะครับซึ่ง มีตัวแทนภาคประชาชนเราจะเรียกว่าการทำหน้าที่ของภาคประชาสังคมซึ่งรับอาสาจากพี่น้องประชาชนในการทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลโดยเฉพาะการทำโครงการเงินกู้ที่จะสร้างหนี้สาธารณะจำนวนมากและทำให้หนี้สินเหล่านี้ต้องเป็นหนี้พอกพูนทำให้พี่น้องประชาชนต้องรับภาระและท่านได้นำพาพี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งนะครับวันนี้ไปยื่นเรื่องที่ปปชนะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันสหสวรรษดรวุฒิพงษ์เพียบจริยวัฒน์ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์เดลสวัสดีครับ
ครับ ครับ วันนี้มีข่าวออกมาว่าท่านได้ไปทำหน้าที่ตรงนี้ในฐานะที่พี่น้องประชาชนก็เรียกร้องถ้าอาจารย์ไพศาลก็ได้เคยพูดกับพี่น้องประชาชนว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งจะมีคนมาทำหน้าที่ในการไปยื่นเรื่องการกู้เงินของรัฐบาลที่ไม่สมเหตุสมผล ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เออก็ ก็ผมว่าประสบความสำเร็จอย่างดีเลยนะครับวันนี้ก็ไป
ครับ
เอ่อหลังจากที่ได้ปรึกษาหารือแล้วก็เอ่อกับพี่ไพศาล
ครับ
อยู่ว่าเออเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่เรื่องโตของชาติของบ้านของเมืองนะครับแล้ว เอ่อคง เราคงจะต้อง เอ่อนิ่งดูดายไม่ได้นะครับแล้วท้ายสุดก็ได้
ครับ
เอ่อไปยื่นหนังสือนะครับก็สองฉบับด้วยกันนะครับฉบับแรกก็เกี่ยวกับเรื่องของ พรบเงินกู้ไอ้สองล้านล้านนะครับ
ครับ
ชื่อยาวๆนะ
ให้กระทรวงการคลังเป็นหนี้ผม
เป็นอะไรผูกพันอะไรนั่นนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
และอีกอันหนึ่งก็คือที่เราเรียกไอ้พรกสาม สามแสนห้า
ครับบริหารจัดการน้ำ
สามแสนห้าหมื่นบริหารจัดการน้ำอันนั้นเนี่ย
ครับครับ
ก็ ก็ไปกันก็มี นอกจากตัวผมก็มีที่ปรึกษานะครับ
ครับ
ของสถาบันก็มีอาจารย์สมชายวงเวทก็
ครับ
อาจารย์ก็คงจะคุ้นหน้า
ครับ
นะครับแล้วก็มีอาจารย์สุทธิ ผลสวัสดิ์นะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็อาจารย์ปิติชาทุมเทียงก็ไปร่วมยื่นหนังสือนะครับก็ยื่นกับรองเลขาธิการพวกเราก็ไปกันเยอะครับสักสักสี่สิบห้าสิบคน
คือคือในนามพี่น้องประชาชนต้องขอบคุณท่านไว้ก่อนล่ะ ว่าเพราะการจะทำหน้าที่ตรงนี้พี่น้องประชาชนก็เฝ้าติดตามนะครับ
ครับ แต่วันนี้ก็ก็ได้ได้เอ่อ
ครับ
เอ่อพูดคุยปรึกษาหารือกับพี่ไพศาลอยู่หลายครั้งว่าเอ๊ะจริงๆไอ้เรื่องนี้มันมันไม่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 ชอบมาพากลน่ะด้วยเหตุผลหลายอันขอพูดสั้นๆนิดเดียวนะครับอันแรกเนี่ยเอ่อผมก็ไม่ใช่นักกฎหมายอ่ะพี่พี่ไพศาลจะแม่นเรื่องนี้มากกว่าแต่สำหรับผมเนี่ยผมที่ได้เคยได้สัมผัสเนี่ยไอ้เวลาจะใช้เงินใช้ทองเงินเงินของแผ่นดินเนี่ยมันมีการระบบการตรวจตา
ครับ ครับ
อาจารย์จะอยู่ดีๆจะเอาเงินมาใช้ไม่ได้หรอกมันต้องผ่านไอ้กระบวนการงบประมาณงบประมาณเขาก็ต้องมีโครงการนะฮะซึ่งสภาพัฒน์เจ้าหน้าที่สภาพัฒน์เขาก็ต้องดูแล
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็มาที่สำนักงบประมาณเขาก็จะต้องมารวมกับยอด ของคนอื่นๆความต้องการแล้วก็มาจัดลำดับความสำคัญอะไรต่อมีอะไรเพราะฉะนั้นมันก็จะผ่านสายตาคนจำนวนมากไอ้วันนี้เนี่ยไม่ใช่เลยวันนี้ก็คือเป็นพรกพิเศษพรบพิเศษออกมาเพื่อทำการนี้ซึ่งอันนั้น
ครับ
น่าจะผิด มาตราหนึ่งร้อยหกสิบเก้าของรัฐธรรมนูญนะครับอันนั้นนั่นก็เป็นประเด็นแรกแต่อันที่สองที่ผมว่ามันค่อนข้างชัดเจนในฐานะ
ครับ
อันนี้ต้องต้องอ้าง หนังสือที่เคยเขียนมาก่อนเรื่องคู่มือทรราช <laughs> เทคนิคในการคอร์รัปชันนะครับ
ครับอืม
ปล้นชาตินะแล้วก็ทำลายคนดีเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นอันนี้มันเป็นช่องโหว่รั่วไหล นะครับ อันนี้เงินจำนวนมหาศาล
ครับ
สองล้านล้านนะครับถ้าอาจารย์ไปบวกกับอีกสาม สามแสนห้าหมื่นล้านเนี่ย พี่ไพศาลได้เท่ากับงบประมาณหนึ่งปีเลยนะ
สองแสนห้าหมื่นห้าพันล้าน
งบ อ่าก็ก็ก็
ครับถ้าถ้ารวมสามแสนห้าหมื่น
ไปไปรวมอีกสามแสนแสนห้าหมื่นเนี่ยมันก็เรียกว่าแทบจะเท่ากับไอ้งบประมาณปีหนึ่งปีเลยนะนะเยอะมาก
ครับครับ งบประมาณแผ่นดินหนึ่งปีครับ ใช่ครับครับ
ก็เท่ากับว่าเอ่อตอนนี้คุณทำปีเดียวคุณทำงบประมาณสองปี
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยเงินจำนวนมหาศาลเนี่ยเมื่อมันไม่ไม่ผ่านกระบวนการตรวจสอบเนี่ยมันเป็นช่วงเอ่อความสามารถในการที่จะ เอ่อเรียกว่าอะไรชักหัวคิวทางการเมืองเนี่ยนะครับโออาจารย์ลองนึกดู
ครับ
สองแสน สอง สองจุดถ้าบวกไปแล้วเนี่ยมัน สองจุดสี่ ล้าน
ครับ
สองจุดสี่ ล้านล้าน สองจุดสาม สองจุดสี่ ล้านล้านเนี่ย
ครับ
อาจารย์เอาแค่สมมุติว่าชักหัวคิว สิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์สองแสนกว่าล้าน
เพราะอาจารย์อาจารย์มักน้อยนะสิบเปอร์เซ็นต์
เขาสามสิบแล้วอาจารย์แม
อันนี้ อันนี้
่
คือไม่เกรงใจ
อันอันนี้อันนี้เทียบบัญญัติยังให้ดูว่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ว่า สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมันเท่านี้ถ้ายี่สิบเปอร์เซ็นต์อาจารย์ก็คูณไปสี่แสน
แสนล้าน
สี่แสนกว่า
ครับครับ
นะครับ สักสี่ สี่แสนเจ็ดแล้วก็ ผมคูณออกมาสมมุติ สามแสนเนี่ยนะมันจะได้ออกมาประมาณสัก ล้าน สาม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้
ครับ
บางคนก็บอกสามสิบบางคนก็บอกสี่สิบ
หารครึ่ง
ผมก็เอาเอาเอาสักสามสิบห้าแล้วกันราคากลางๆเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
โอ้โหเงินเนี่ยมันมันเกือบล้านล้านนะฮะ ใช่ไหมฮะประมาณสักแปดแสน
ใช่ครับ
เก้าแสนล้านโอ้โหมันน่าน่ากลัวอันนี้
ครับ
ถ้าเอาเงินอันนี้มาลงทุนต่อนะครับซื้อประเทศได้เลยนะพี่ไพศาลนะ
ครับ
ไอ้สสวันนี้เนี่ยจ่ายห้าสิบหกสิบล้านน่ะ
ครับ
หรือไม่อย่างมากที่สุดก็อย่างมากที่สุดก็แปดสิบล้านเอาเต็มที่เลยอ่ะร้อยล้านร้อยล้านเนี่ยอาจารย์ได้เลิกถ้ามีสสแค่สามร้อยคนนะ
ครับ
สามร้อยคนนี่ก็ยึดสภาได้ยึดสภาได้ก็สามารถที่จะยึดรัฐบาลได้สาม
สามหมื่นล้าน
สาม สามร้อยคนเนี่ยคนละคนละร้อยล้านแค่สามหมื่นล้านเท่านั้นไอ้นี่มันเกินไปตั้งเยอะอะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าเนี่ยน่ากลัว
ครับอืม ครับ
อันที่สามก็คือ มันผูกพันยาวเกินไป อันนี้พูดกันถึงจะต้องไปจ่ายดอกเบี้ยหนี้หนี้สาธารณะหนึ่งมันพุ่งกระฉูดอันที่สองจะต้องไปจ่ายอีกห้าสิบปีห้าสิบปีมันอาจจะต้องไปเพิ่มภาษีรายได้
หนี้สาธารณะครับ ครับ
อาจจะต้องไปเพิ่มภาษีไอ้แวตไอ้อะไรภาษีมูลค่าเพิ่ม
ครับ
จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหนี่ก็เบียดเรียกว่ามันเป็นภาระ บนหลังของประชาชนคนไทย
ทักษิณก็ตอบมาว่ามันเป็นหนี้ไม่ใช่เป็นหนี้ขาเดียวมันจะเกิดรายได้มาอีกขาหนึ่งฟังขึ้นไหม
เออจริงๆแล้วเนี่ยไอ้รายได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะทำได้โดยไม่ต้องมีหนี้
ครับ อืมครับ
นะครับไอ้ส่วนรายได้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องคุยกันยาว
ครับ
ผมคิดว่าหนี้เนี่ยมันออกจากกระเป๋าประชาชนแต่รายได้ไม่ได้กลับคืนสู่กระเป๋าประชาชนเอาอย่างนั้นละกัน
อันนั้นไปขั้นตอนที่สองถูกไหมครับอ่าครับ
กันตอนที่สอง
อ่า
เพราะฉะนั้นหนี้มันใหญ่ หนี้มันยาวห้าสิบปีมันใหญ่สองสามล้านแล้วมันเยอะ
ครับ ครับ
แล้วมันยาก
ครับ
ถามจริงๆเถอะวันนี้เนี่ยการตัดสินใจนี้ถ้ามันเกิดขึ้นโดยรัฐบาลโดยสสเสียงข้างมากอะไรเนี่ยในสภาพการเมืองแบบนี้ซึ่งหาประชามติไม่ได้หา หาอะไรนะฮะฉันทามติไม่ได้เนี่ย
ครับ
ถามจริงๆอาจารย์อาจารย์ควรจะ ผูกพันประเทศ ไปห้าสิบปีไหม
ครับ
กับรัฐบาลซึ่งงอนแง่นอาจอาจจะมีสสมากกว่ามากเกินครึ่งก็จริงแต่งอนแง่นในแง่ของไอ้ความแตกแยกไม่สามารถที่จะรวม รวมคนหกสิบห้าล้านคนให้คิดและเห็นเหมือนท่านเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าอันนี้เป็นประเด็นที่พี่ไพศาลก็ได้พูดบ่อยแล้วผมว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เหมาะ
ครับ
อันสุดท้าย ประเด็นหนึ่ง พี่ได้พูดอยู่หลายครั้งก็คือว่าคราวนี้ มันไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว
ครับ
ถ้าท่านรู้จักที่จะทำโครงการเหล่านี้เนี่ย มันมีคนที่เขารับจะทำให้
ครับ
แค่จัดเป็นสิทธิพิเศษหรือสัมปทานหรืออะไรเนี่ยรัฐบาลจีนแล้วก็ได้คุยกันไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อเพ้อฝันฝันนะครับได้ได้ได้ผ่านการพูดคุยกันมาพอสมควรแล้วยาวนานพอสมควรแล้วก็ได้พูดกันมากกว่าหนึ่งครั้งรัฐบาลจีนเขาก็รับรู้รับเห็นแล้วแล้ววันดีคืนดีก็มาล้มไอ้ไอ้นี้ล้มล้มดีลอันนี้คลืนลงมาผมก็คิดว่าเพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้วเนี่ยผมมองมองมองในทางดีไม่ได้เลยผมคิดว่าหนึ่ง
ครับ
ถ้าวิธีที่ทำงานทำโดยไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวเนี่ย ทำไมเขาถึงไม่เลือกทำไม่เลือกทำเพราะเขาจะไม่สามารถชักหัวคิวได้แม้แต่บาทเดียว
ครับ
เพราะมันกลายเป็นไอโครงการ จี ทู จี หรือรัฐบาลต่อรัฐบาล
ครับ
ไอ้ไอ้ที่จะต้องมาใช้วิธี แบบโจงครึ่มแบบเนี้ยกู้กันโจงครึ่มแบบเนี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าการกู้กันโจงครึ่มคือการปิดประตูตีแมว
ครับ
ไอ้เงินสอง สองจุดสี่ล้านล้านเนี่ย อาจารย์ก็เมื่อกี้เทียบให้ดูฮะ <laughs> เราเราเราพูดกันประมาณ ประมาณเจ็ด แปดหรือเก้าแสนล้านสำหรับการคอร์รัปชันเพราะฉะนั้น ฟันธงได้เลยอันนี้คือสาเหตุที่ว่าทำไมถึงเกิดไอ้ไอ้ไอ้พรบนี้แล้วก็พรกนี้แล้วก็ ผมคิดว่าถึงเวลาที่เราเราจะต้องทำเรื่องนี้ครับ
ทีนี้เหตุที่ปปชจะต้องตรวจสอบเรื่องเหล่านี้ ประเด็นที่อาจารย์ชี้ให้กับปปชเห็น
ก็
คือประเด็นไหนครับ
เอ่อก็ประเด็นเอ่อว่าหนึ่งก็สามสี่ประเด็นนะฮะหนึ่งมันมันคือเอ่อมันผิดกฎหมาย
ครับ ครับ
อันที่สองมันเป็นช่องทางของการรั่วไหล
ครับ
ในฐานะที่ได้รบพุ่งกับไอ้พวกนักการเมืองมา <laughs> ยาวนาน
ครับ
รู้ว่าครับไอ้นี่คือไอ้นี่คือขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าของเขาอ่ะเพราะอันนี้คือไอ้ที่แหล่งทำมาหากินนี่คือหม้อข้าวเขาอ่ะหม้อข้าวเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นแน่นอนอันที่สามมันโหดร้ายกับประชาชนคนไทยเกินไป นะครับแล้วก็ มันมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้
ที่สามารถทำได้
ครับแม้ถ้าผมอยากจะเติมอีกสัก <laughs> ขอสักอีกสักสองนาทีได้ไหมมันมีมันมี
เชิญเลยอาจารย์เชิญเลยเต็ม
เต็มที่
มันมีอีก
ที่เลย
เลยครับ
มันมีอีกประเด็นหนึ่งซึ่งผมอันนี้อาจจะกลายเป็นว่าผมมองโลกร้ายเกินไปหรือเปล่า
ครับ ครับ แต่เวลามองโครงการเขาก็ต้องมองในแง่ร้ายใช่ไหม
อาจารย์
<laughs> ไว้ก่อน
<laughs> อาจารย์อาจารย์จำได้ไหมว่าเมื่อเมื่อปีปีกายก็พูดเรื่องอะไรนะเรื่องอุตภเปา
ครับ ครับ อุตภเปาครับอุตภเปา
อุตภเปา อุตภเปาเนี่ยก็คือการดึงเอาอเมริกามาสร้างฐานทัพไอ้ไอ้เรื่องไอ้ตรวจดินฟ้าอากาศไปเรื่องโกหกตอแหลทางการเมืองทางนั้นน่ะไม่มีทางอุตภเปาเนี่ยก็คือไอ้อันที่เป็นเหมือนกับการมอบ
ครับ ครับ
ของขวัญที่เป็นมีดเล่มเล็กๆให้กับอเมริกัน
ครับ
เพื่อเอาไว้สำหรับจี้คอหอยจีน ใช่ไหมฮะสำหรับที่เป็นเป็นฐานทัพเข้ามา เอ่อไอ้ถนนอันเนี้ยไอ้ที่เราเรียกโลจิสติกส์จะเป็นรถไฟความเร็วต่ำความเร็วสูงหรือเป็นถนนแปดเลนสิบสองเลนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
มุ่งจาก เหนือลงใต้
ครับ
ลง ผ่านประเทศไทยไปมาเลเซียสิงคโปร์ ถ้าสมมุติ รัฐบาลเป็นคนตั้งโจทย์นี้นะ ดึงฝรั่งเข้ามาแล้วก็ ดึงคนจีนเข้ามา
ครับ
ถ้ามันเป็น โจทย์นี้จริงวันหนึ่ง ถ้าสองยักษ์ใหญ่ เขาเกิด ความขัดแย้งกัน
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งแรกถ้า อาจารย์เป็นรัฐบาลจีน อาจารย์ก็จะต้องดึงเอาอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่าไอ้พล กำลังรบทั้งหลายเนี่ยก็ต้องผ่านโลจิสติกส์วิ่งจาก
เหนือลงใต้ครับ
ใช่ไหมฮะ จีนผ่านพม่าลงไทยลง มาเลเซียหรืออะไรเนี่ยนะฮะลงใต้เพื่อออกทะเล
ครับ
อาวุธยุทโธปกรณ์ลงมาทหารลงมา ถ้าอีกฟากหนึ่งอาจารย์เป็นอเมริกาสิ่งแรกที่อาจารย์จะทำคืออะไร
ครับ ต้องตัดเส้นทางครับ
ตัดเส้นทาง
<laughs> โดยธรรมชาติ
โดยธรรมชาติอาจารย์สิ่งแรกเลยเนี่ยไอ้เครื่องบินบีห้าสิบสอง
อย่าให้โครงการนี้เกิดอ่าครับ
ก็จะต้องออกจากอู่ตะเภา
ครับ
หรือเครื่องบินสเตลท์เอ่อ เอฟ สิบหก เอฟ สิบเจ็ด แล้วก็แล้วแต่ก็ต้องพรึบออกจากอู่ตะเภาทำอะไร
มันเป็นยุทธศาสตร์บังคับที่เป็นปฏิปักษ์กัน
เป็นเป็นยุทธศาสตร์บังคับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งแรกที่จะทำก็คือ
ครับครับ
bomb ไอ้ทำลายไอ้ไอ้เส้นทางอันเนี้ยซึ่งลงทุนไปสอง สองล้านล้าน
ล้านล้านครับ
สองล้านล้านเนี่ยอาจจะหายอันตรธานหายไปในเวลาไม่กี่วันหรืออาจจะไม่กี่ชั่วโมงเสียด้วยซ้ำแน่นอนมันจะทิ้งหนี้ไว้อีกห้าสิบปีให้เราให้เราต้องต้องมาใช้กันต่อ
ครับ ครับ
นะครับแต่ไอ้ไอ้สินทรัพย์อันเนี้ยได้อันตรธานไปละ อีกด้านหนึ่งถามว่าถ้าเป็นถ้าถ้าอาจารย์เป็นรัฐบาลจีนอาจารย์ทำอะไร
ครับ
สิ่งแรก อาจารย์ก็ต้องเอา missile ยิงไอ้อู่ตะเภาไหม
ครับ
หรือไม่ก็เอาขึ้นเครื่องบินต้องขาฐานที่มั่น
ถือว่าเป็นฐานที่มั่นอ่า ของอเมริกาครับอืม
ใช่ อันนี้คือคนรัฐบาลเดียวเนี่ยคิดของสองอย่าง
อืม ที่ขัดแย้งกัน
ที่มาขัดแย้งกันคุณเอาอเมริกามาจ่อตรงนี้ขณะเดียวกันกำลังจะสร้างถนนโดยไม่ได้คิดอะไรมากกว่านั้นเลยสร้างถนนเพื่อจะดึง
ครับ
จีนแน่นอนครับสินค้าและบริการแล้วก็ไอไอการโค้งการค้ามันก็ลงมาแต่ในยามขัดแย้งเนี่ยสิ่งที่จะลงมาก็คือ
ครับ
ทหารอาวุธยุทโธปกรณ์
ครับ
นี่คือ เชื้อเพลิงสมบูรณ์แบบสำหรับการสันดาปทางการเมือง
ครับ
และเป็นการสันดาปทางการทหาร ใครทำรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณเตรียมไว้ทั้งสองอย่าง สองล้านล้านบาทอันตรธานหายไปในเวลาไม่กี่วัน แต่สิ่งที่ประชาชนคนไทยหกสิบ